คนบางคนไม่ได้ทำอะไรหรอก มีแต่ว่า มันเป็นความสุขของเขา ถ้าเขาได้ว่า ถ้าเขาได้พูดวิพากษ์วิจารณ์ แล้วเขามีความสุข ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุข การที่เราจะให้เขาได้ผูกใจ หรือว่าโดนใจเนี่ย มันทำได้เลยเนาะ ที่อาตมาพูดวันนั้นอะไร สังคหวัตถุ การให้เนี่ย ทานเนี่ย ถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าใครมีน้ำจิตน้ำใจ ถ้าใครแบ่งปันได้นี่ เราก็จะเป็นคนที่มัดใจเขา มันก็เป็นธรรมดาเนาะ คนที่ได้ผลประโยชน์ คนที่เราช่วยเหลือ เขาก็ต้องดีกับเรา เขาก็ต้องมีความรู้สึกดี ถ้าเราไปเอาเปรียบเขา หรือว่าไปอะไรอะไรเขา เขาก็ต้องมีความรู้สึกไม่ดีอะ เพราะว่าเราไปเอาเปรียบเขา หรือเราเห็นแก่ตัวเนี่ย อันนี้ถ้าเราอยากมีเพื่อน เราอยากมีคน